สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่อุ้มกับพี่เปิ้ลทีมงาน Home for You จะพามาชมบ้านสวยๆ อยู่ในโซนมาบยางพรซอย 22 เนาะ จะบอกว่าพิกัดโครงการเนี่ยว้าวๆมากเลยนะ เพราะว่าอยู่ใจกลางชุมชนเลยนะครับ ถนนหนทางการเดินทางก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่อุ้มขออนุญาตสลับกล้องนะครับ
ทางนี้เลยค่ะ
ตัวบ้านนี่ว้าวๆเลยเนาะ
หลังใหญ่มากเลยค่ะ
หลังใหญ่มากๆเลย ตรงนี้จอดรถยนต์ได้สบายๆเลยนะครับ2คันจ้ะ
สองคันค่ะ
หลังใหญ่ๆกว้างๆอย่างนี้เลยนะ
เนื้อที่อยู่ที่ 30.20 ตารางวาค่ะ สองห้องนอน สองห้องน้ำ สองที่จอดรถค่ะ
โอ้โห จะบอกว่าว้าวๆมากเลยเนาะ
มาเลย
กว้างๆเลยนะหน้าบ้านนะครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปชมในบ้านต่อเนาะ จะบอกว่าโครงการเนี่ย
โอ้โห
วัสดุอุปกรณ์พรีเมียมมากๆเลยนะ อยากให้มาชมบ้านจริงนะครับ
ห้องโถงกว้างมาก บ้านน่ารักเนาะ
ห้องโถงกว้างมากเลยเนาะพรีเมียมมากเลยนะครับ
บ้านน่ารักมาก ค่ะ พี่อุ้มเข้ามาด้านในเลยค่ะ
ว้าวป่ะเดี๋ยวเราไปชมในบ้านกันต่อเนาะ
โซนนี้จะเป็นโซนรับประทานอาหาร สวยค่ะ แต่ว่า
จัดโซนได้ถูกใจมากๆเลยเนาะ
ตรงนี้ แอบเห็น มีห้องนอนใหญ่อยู่หนึ่งห้อง
ว้าว
<laughs>
<laughs> บรรยากาศชวนฝันเนาะอันนี้เนาะ
จะนอนแล้วค่ะ จะนอนแล้วค่ะ สวยสวยมากตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ
แล้วก็ในห้องนอนห้องที่1เนี่ยจะมีห้องน้ำในตัวด้วยเนาะ
ค่ะ สะดวกมากๆ สวยสะอาด
ปูกระเบื้องให้ถึงเพดานเลยสวยมากพรีเมียมมาก
สวยมากค่ะ ไปดู
ออกแบบบ้านได้สวยมากเลยเนาะ
ใช่เลยมีห้องน้ำอีกห้องนึง
ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางเนาะ
ใช่เลย
ใหญ่ๆกว้างเลยนะครับ
ค่ะ
พรีเมียมพรีเมียมเลยนะ ว้าว แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่2 เนาะ
โอ้โห ห้องนอนใหญ่ๆอีกห้องนึง น่ารักมากเลยค่ะ น่านอนค่ะ <laughs> น่านอน
พรีเมียมมากๆเลยเนาะ
ค่ะ โซนนี้ค่ะพี่อุ้ม
ตรงนี้นะครับอ๋อตรงนี้เพิ่มเติมตรงนี้อีกนิดนึงเนาะ
ใช่
ตรงนี้จะเป็นส่วนของเคาน์เตอร์
จัดวางเป็นเคาน์เตอร์ครัว
เคาน์เตอร์ครัวในส่วนภายในบ้านเนาะ
ภายในตัวบ้าน ใช่ค่ะ
มีช่องเก็บของอะไรก็ หลายช่องเลย
โซนนี้ก็จะเป็นซักล้างหลังบ้านนะคะพี่อุ้ม นี
อันนี้จะเป็นส่วนของ
่
ซักล้างหลังบ้านนะครับ
น่ารักมากค่ะ
ต่อท่ออะไรเรียบร้อยไปหมดแล้วเนาะตรงนี้สามารถเอาเครื่องซักผ้ามาลงได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ดูดิ
มาเดินรอบบ้านกัน บ้านน่ารักมากเลยใช่
พรีเมียมมากเลยเนาะ ตรงนี้ฐานเงินเดือนกู้เริ่มต้นครับ
ก็รับรวมประมาณ หมื่นปลายๆค่ะ
รับรวมประมาณหมื่นปลายๆนะครับแล้วก็ตรงนี้กู้ร่วมได้สูงสุดถึง3คนเลยเนาะ
3 คนเหมือนเด
นิ่เราก็จะได้บ้านสวยๆอย่างนี้เลยนะส่วนคนไหนที่มีภาระเยอะหรือว่ากรณีที่ติดแบ็คลิสต์ก็โทรมาสอบถามพี่อุ้มกับพี่เปิ้ลได้เนาะ
ม
เราสองคนยินดีให้คำปรึกษาทุกๆช่องทางเลยนะครับ วันนี้พี่อุ้มกับพี่เปิ้ลทีมงาน Home for You ขอจบ EP ไว้ที่ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ EP หน้าวันนี้สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ mini heart จ้า บ๊ายบายครับ